สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หวังตงตะคอกว่าเจ้ากล้าหยิกหน้าข้างั้นเหรอเจ้า หัวอยู่เฮากระตุกเจ้าตื่นแล้วงั้นเหรอทำไมเจ้าไม่พูดอะไรเมื่อข้าเข้ามาแล้วหวังตงถอนหายใจและตอบว่าทำไมข้าต้องส่งเสียงอะไรด้วยข้าอยากเห็นว่าเจ้าทำอะไรอยู่อันที่จริงข้าค้นพบความตั้งใจของเจ้าแล้วหัวอยู่เฮาพูดว่าจะยังไงก็ตามหวังตงตอนนี้เจ้ายังอ่อนแอนักและไม่สามารถใช้พลังใดๆของเจ้าได้ แม้ว่าหวังตงจะตื่นแต่เสียงของเขาก็อ่อนแอมากสภาพของเขาเหมือนกับหัวอยู่เฮาเมื่อเขาเพิ่งตื่น หวังตงกอกตาและพูดว่าเจ้าคิดว่าทุกคนจะแข็งแกร่งพอๆกับเจ้างั้นเหรอ หัวอยู่เฮาหัวเราะอย่างล้อเล่นเจ้าอ่อนแอก็ดีเช่นกันถ้าข้าหยิกหน้าเจ้าจะทำยังไงขณะที่เขาพูดเขาใช้มือทั้งสองข้างบีบหน้าหวังตงเขายังบิดแก้มสองสามครั้ง ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของหวังตงบิดเบี้ยวจนมีรูปร่างแปลกๆแม้แต่ริมฝีปากของเขาก็อดไม่ได้ที่จะหุบปาก เจ้าเจ้าคนบ้าหวังตงพูดอย่างไม่ชัดเจนหัวอยู่ห้าวคลายมือของเขาบนใบหน้าของหวังตงก่อนที่จะตบที่คอของเขาเขากล่าวว่าเจ้าควรจะประพฤติตัวให้ดีเพราะเจ้าอ่อนแออยู่แล้วฮ่าฮ่าข้าสนุกกับความรู้สึกนี้หวังตงโกรธจนหน้าแดงเขาจ้องไปที่หัวอยู่ห้าวแต่เจตนาหัวเราะเล็กน้อยก็ส่องประกายผ่านส่วนลึกของดวงตาของเขาโดยไม่รู้ตัวการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงได้ข้อสรุปในที่สุดและพวกเขาก็สามารถปกป้องศักดิ์ศรีของโรงเรียนซือไรเคอร์ไว้ได้พวกเขาเป็นผู้ตัดสินชัยชนะในรอบสุดท้าย พวกเขาผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อการแข่งขันเข้มข้นสิ้นสุดลงนั่นเป็นเหตุผลที่หัวยูเฮาประพฤติตัวในลักษณะนี้ในตอนนี้ หัวยูเฮาเห็นหวังตงยิ้มด้วยแต่เขาพยายามปกปิดรอยยิ้มของเขาหวังตงพวกเราทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม หวังตงตกตะลึงเมื่อมองเข้าไปในดวงตาของเขาความโกรธบนใบหน้าของเขาหายไปและเขาพยักหน้าเล็กน้อยใช่พวกเราคือแชมป์ หัวยูเฮายิ้มอย่างสดใสแต่น้ำตาเริ่มปรากฏในดวงตาของเขาเขาก้มเอวลงอย่างกระทันหันและคลานไปที่ร่างของหวังตงก่อนจะกอดเขาแน่น ขอบคุณนะหวังตง หวังตงอยู่ในความงุนงงเขาสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่ระเบิดออกมาอย่างกระทันหันของหัวยูเฮาแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรหรือพูดอะไรในตอนนี้แต่เขากางแขนออกช้าๆแม้ว่าเขาจะอ่อนแอแต่เขาก็ยังคงกอดหลังหัวยูเฮาได้ หัวอยู่เฮาพึมพำตั้งแต่วันที่ข้าออกจากคฤหาสน์ของพญาขาวใต้เฮาข้าสาบานว่าจะล้างแค้นให้แม่ของข้าเมื่อข้ากลับมาข้าต้องแข็งแกร่งกว่าพวกเขาทั้งหมดและให้พวกเขาชดใช้ค่าความทรมานที่แม่ของข้ามีมานานกว่าสิบปี ข้ายังต้องการยุติสายเลือดของพยัคฆ์ขาวตอนนั้นข้าไม่รู้ว่าความคิดนี้มันเด็กๆแค่ไหนข้าได้พบกับศิษย์พี่และอาจารย์เสี่ยวยาในป่าใหญ่ชิงโตข้าเพิ่งรู้ว่าตัวเองเล็กและอ่อนแอแค่ไหนหลังจากที่เข้าโรงเรียนซือไรเคอร์ข้าฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเติมเต็มความปรารถนาที่ดื้อรั้นที่ข้ามีอย่างไรก็ตามข้าตระหนักดีว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ข้าได้เรียนรู้มากขึ้นข้าเป็นแค่เด็กกำพร้าที่อ่อนแอเมื่อเทียบกับคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าข้าไม่สามารถข่มขู่พวกเขาได้เลยแม้แต่น้อยมีช่วงหนึ่งที่ข้าเต็มไปด้วยความอ้างว้างข้าไม่คิดว่าข้าจะมีโอกาสในชีวิตอีกต่อไปเจ้าและทุกคนที่ทำให้ข้ารู้สึกอบอุ่นข้าโชคดีจริงๆที่ข้าได้พบกับอาจารย์เสี่ยวหยาและศิษย์พี่ข้ายิ่งโชคดีที่ได้พบเจ้าพวกเจ้าทุกคนทำให้ข้าได้เข้าร่วมครอบครัวใหญ่ของโรงเรียนซือไรเคอร์พวกเจ้าทุกคนทำให้ข้ารู้สึกถึงความอบอุ่นและมิตรภาพที่ข้าไม่เคยรู้สึกเมื่อตอนที่ข้ายังเด็ก เราจับมือกันเพื่อเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์การแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงและยังได้แชมป์อีกด้วยจากช่วงเวลานั้นเป็นต้นมาข้าตระหนักว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากการฝึกฝนหนักหวังตงขอบคุณที่ให้ความกล้าหาญแก่ข้าและช่วยให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นเจ้าจะเป็นน้องชายที่ดีที่สุดของข้าเสมอ หลังจากฟังคำพูดของหัวยูเฮาสายตาของหวังตงก็เปลี่ยนไปอย่างอ่อนโยนแม้แต่แขนของเขาก็ยังแข็งแรงขึ้นเพื่อกอดหัวยูเฮาให้แน่นขึ้นทั้งสองคนรักษาตำแหน่งนี้ไว้ สองสาม นาทีขณะที่ด้านหนึ่งของหมอนของหวังตงเปียกโชกไปด้วยน้ำตาที่ไหลรินของหัวอยู่เฮา นี่เจ้าเจ้ากำลังนอนทับข้าหลังจากนั้นไม่นานหวังตงก็สามารถบีบคำเหล่านี้ออกมาจากปากของเขาได้ หัวอยู่เฮากระดอนขึ้นโดยไม่รู้ตัวแต่เห็นเพียงหวังตงยิ้มให้เขาเมื่อเห็นใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเขาหัวอยู่เฮาก็อดไม่ได้ที่จะหยิกใบหน้าของเขาอีกครั้ง หวังตงจะดีแค่ไหนถ้าเจ้าเป็นผู้หญิงเหมือนกับผู้หญิงสาวสวยที่ปรากฏขึ้นที่เราใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธที่สี่ของเราในวันนั้นหัวอยู่ห้าวกล่าวใบหน้าของหวังตงเปลี่ยนเป็นสีแดงและเขาตอบว่าแม้ว่าข้าจะเป็นผู้หญิงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าหยาดน้ำตาสองสามหยดยังคงเกาะใบหน้าของหัวอยู่ห้าวต่อไปแต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำเขาหัวเราะพูดว่าแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับข้าถ้าเจ้าเป็นผู้หญิงข้าก็จะตามจีบเจ้าอย่างไร้ยางอายท่านพี่ซูกล่าวว่าตามตือเท่านั้นที่ผู้หญิงจะยอมและวันหนึ่งเขาจะสามารถเอาชนะใจเจียงนานๆได้เออใช่เจ้ามีน้องสาวที่บ้านไหมเจ้าสามารถแนะนำเธอให้รู้จักกับข้าได้นะเป็นประโยชน์กับคนที่รู้จักดีกว่าคนนอก งั้นเหรอใบหน้าของหวังตงเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่เขาไม่ได้หันไปมองหัวอยู่เฮา หัวหยงเฮาคิดว่าเขาโกรธและรีบพูดข้าแค่ล้อเล่นอย่าจริงจังดิ หวังตงบิดหัวทันทีพูดขึ้นว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้าไม่สามารถกลับคำพูดของเจ้าได้ข้าจะบอกเจ้าว่าข้ามีพี่สาวจริงๆอะไรนะดวงตาของหัวอยู่เฮาเปิดกว้างในขณะที่เขามองมาที่หวังตงนั่นเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงหวังตงพูดอย่างจริงจังข้ามีพี่สาวฝาแฝดที่อายุมากกว่าเธอเกิดเร็วกว่าข้าสองชั่วโมงถ้าเจ้าอยากรู้จักเธอจริงๆข้าสามารถแนะนำเจ้าให้รู้จักกับเธอได้ตอนนี้เธออยู่ที่โรงเรียนอื่นนั่นเป็นเพราะครอบครัวของข้ากังวลว่าเธอจะอยู่ไกลเกินไปเนื่องจากเพศและหน้าตาที่สวยงามของเธอแต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพี่สาวข้าก็เหมือนกับของข้าโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเราเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความโดดเด่นเข้าร่วมการทดสอบลานด้านในบางทีพี่สาวของข้าอาจจะเข้าร่วมด้วยเมื่อเราทำการทดสอบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าข้าจะแนะนำเธอให้รู้จักได้ไหมหัวอยู่ห้าวตะลึงเมื่อมองไปที่หวังตงเขาพูดขึ้นว่าพี่สาวฝาแฝดงั้นเหรอหมายความว่าเธอดูเหมือนเจ้าหรือเปล่าหวังตงกอกตาและกล่าวว่าแน่นอนเราจะเป็นฝาแฝดกันได้อย่างไรถ้าหน้าตาไม่เหมือนกันข้าเชื่อว่าเธอจะดูเหมือนกับการปรากฏตัวของทักษะการหลอมรวมที่สี่ที่เราแสดงในวันนั้นทำไมเปลี่ยนใจแล้วงั้นเหรอถ้าเจ้าเชื่อฟังข้าข้าจะแนะนำให้เธอรู้จักหัวจุเฮาหัวเราะก่อนที่จะส่ายหัวเขาพูดขึ้นว่าลืมมันไปเถอะถ้าพี่สาวของเจ้าสวยขนาดนี้จะมารักข้าทำไมข้าแค่ล้อเล่นหญิงสาวที่งดงามนั้นช่างน่าหลงใหลจริงๆหวังตงตะคอกอย่าประเมินตัวเองต่ำไปเจ้ายังคิดว่าตัวเองมีความสามารถอยู่หรือเปล่าวิญญาณยุทธคู่วิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุดการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงเจ้ายังเป็นแรงผลักดันหลักของทีมอีกด้วยเจ้าด้อยกว่าใครในวัยเดียวกันงั้นเหรอแน่นอนว่าข้าเองก็ห่างไกลจากเจ้าไปบ้างเหมือนกัน หัวอยู่เฮาตกตะลึงครู่หนึ่งใช่เขาด้อยกว่าใครหลังจากที่เขาถามตัวเองเขาพบว่ามันเป็นการยากที่จะตอบคำถามของเขาเองหวังตงถูกมองข้ามในขณะที่เขาพูดหยุดเว้นระยะห่างเจ้าจะช่วยให้ข้าฟื้นตัวหรือไม่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเจ้ารู้วิธีรังแกข้าเท่านั้นแต่ไม่ได้ช่วยให้ข้าฟื้นกำลัง อืมได้สิหัวอยู่เฮารีบคว้ามือทั้งสองของเขาค่อยๆปล่อยพลังวิชากำลังภายในเฉียนเทียนของเขาเข้าไปในร่างกายของหวังตงหวังตงเหนื่อยพอๆกันแต่ทางเดินพลังลมปราณของเขายืดหยุ่นได้พวกเขาไม่ได้แสดงอาการเสียหายใดๆผลการบำรุงของพลังวิญญาณของวิชากำลังภายในเฉียนเทียนนั้นยอดเยี่ยมมากพร้อมกับรัศมีวิญญาณชีวิตของหัวอยู่เฮาในพลังวิญญาณของเขาหวังตงฟื้นพลังวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วพลังเฮ้าตงยังสามารถเริ่มหมุนเวียนได้อีกครั้ง ทั้งสองฝึกฝนร่วมกันและใช้เวลาอย่างน้อยกว่าสองชั่วโมงเมื่อท้องฟ้าข้างนอกมืดลงพลังวิญญาณของหวังตงเกือบจะได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่แล้วเขาไม่ได้อยู่ในสภาพอ่อนแออีกต่อไป หัวอยู่เห้าปล่อยมือของหวังตงขณะที่เขาถอนหายใจยาวเอาละตอนนี้เจ้าน่าจะสบายดีขึ้นแล้ววันนี้หยุดฝึกฝนแล้วพักผ่อนให้เพียงพอไปกินข้าวกัน หวังตงลุกขึ้นนั่งทันทีและเขาก็รีบใช้มือบีบแก้มของหัวอยู่เห้าเขาเผยให้เห็นใบหน้าที่ไร้ความปราณีหลังจากที่เขาบิดแก้มของหัวอยู่เห้า หัวอยู่เห้าไม่ต่อต้านและปล่อยให้หวังตงหยิกเขาความคิดเล็กๆน้อยๆของเจ้านั้นยอดเยี่ยมเกินไปหวังตงลืมตากว้างและเพิ่มความรุนแรงความคิดเอาคืนเล็กๆน้อยๆของข้ามากเกินไปงั้นเหรอใครเป็นคนเริ่มมันก่อนข้าจะหยิกเจ้าหัวอยู่เห้ากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดข้าไม่ได้ใช้กำลังมากเกินไปถ้าไม่หยุดข้าข้าจะแก้แค้น ขณะที่เขาพูดมือทั้งสองของเขาก็เอื้อมไปที่รักแร้ของหวังตงแล้วอย่านะหวังตงหัวเราะเสียงดังทั้งสองยังคงหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานอยู่ในห้องของตนณที่โรงเรียนซือไหลเคอร์เกาะเทพสมุทรศาลาเทพสมุทรในห้องที่เงียบสงัด มาเซลเถานอนอยู่บนเตียงสีขาวเรียบเปลวไฟสีดำที่ยังคงออกมาจากร่างกายของเธอได้หายไปแต่เธอก็ยังคงดูซีดมากใบหน้าของเธอเปล่งประกายด้วยชั้นของควันสีดำในบางครั้ง ม่านแสงสีทองปกคลุมเตียงนี้ดูเหมือนว่ามาเสี่ยวเถาจะถูกผนึกไว้มีคนสองคนยืนอยู่ข้างเตียงของเธอด้านซ้ายมือคือหยานเซาเซอร์ผู้อำนวยการคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ข้างเขาเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งผู้อาวุโสคนนี้ดูเหมือนไม่สามารถยืดหลังให้ตรงได้แม้ว่าเขาจะยืนอยู่ที่นั่นแต่ร่างกายของเขาดูเหมือนจะงอเป็นมุมเก้าสิบองศาเขาถือไม้ค้ำด้วยมือทั้งสองข้างซึ่งรองรับร่างกายของเขาหยานเซาเซอร์ดูจริงจังในขณะที่เขามองไปที่หมาเสี่ยวเถาและพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่าอาจารย์ข้าคิดว่านี่เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวแม้ว่าเราจะใช้เตียงน้ำแข็งลึกลับและพลังของแสงของท่านเพื่อผนึกนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจสีดำของหมาเสี่ยวเถาและเปลวไฟของนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจสีดำนั้นครอบงำอย่างมากเมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากพันธนาการสิ่งต่างๆก็จะยุ่งเหยิงความรู้สึกของเสี่ยวเถาก็จะ ผู้อาวุโสคนนี้คือปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทรของโรงเรียนซือไรเคอร์และเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโรงเรียนซือไรเคอร์ผู้อาวุโสมู่ไม่น่าแปลกใจที่เขามักจะนอนบนเก้าอี้ผู้เอนกายเสมอเขามีโรคที่ไม่สามารถพูดถึงได้ซึ่งทำให้หลังของเขายืดไม่ได้ใครจะคาดคิดว่าเขาจะครอบครองพลังของอัครพรหมยุทธ์ขั้นสูงสุดเขายังมีสถานะที่น่านับถือ ผู้อาวุโสโม่กล่าวว่าเจ้าพูดถูกนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นเปลวไฟของนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจสีดำ ข้ายังดูดาบที่เซียวชวนส่งมาให้ข้าด้วยมันเป็นดาบแห่งการพิพากษามันสามารถเปลี่ยนพลังวิญญาณใดๆให้เป็นพลังแห่งแสงสว่างและความมืดได้ตามต้องการการประเมินเครื่องมือวิญญาณของข้านั้นยอดเยี่ยมมากแล้วแต่ใครจะคิดว่าการพัฒนาของจักรวรรดิตะวันจันทราในด้านนี้เกินจินตนาการของข้าไปอีก วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเสี่ยวเถาประสบกับการเปลี่ยนแปลงเพราะพลังแห่งความมืดของดาบพิพากษาสามารถเข้าสู่ร่างกายของเธอและกระตุ้นรัศมีวิญญาณชั่วร้ายที่ถูกระงับพวกเขาเสริมกันและกันและควบคุมร่างกายของเธอเสี่ยวเถาต่อต้านด้วยความยืดหยุ่นของเธอและต่อสู้เพื่อควบคุมร่างกายของเธอเองแม้ว่าเจตจำนงของพลังชั่วร้ายจะแข็งแกร่งมากแต่เธอก็ยังมีร่างกายประเภทไฟเกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ระหว่างทั้งสองฝ่ายในร่างกายของเธอเสี่ยวเถาเป็นคนที่ยืดหยุ่นได้มากเธอไม่ยอมง่ายๆข้าสามารถจินตนาการได้ว่าเธอเต็มใจที่จะพินาศไปพร้อมกับอีกฝ่ายเมื่อสิ่งนั้นมาถึงแม้ว่าเธอจะด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่เธอก็ยังสามารถบังคับพลังแห่งความมืดและความชั่วร้ายให้ประนีประนอมได้พวกมันหยุดปะทะกับเธอและหลอมรวมเข้ากับเปลวไฟฟีนิกซ์โดยตรงหวังว่าจะดูดกลืนเธอเสี่ยวเถายังใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงเพื่อปลดปล่อยการโจมตีที่ดื้อรั้นและประสบความสำเร็จ เจ้าพูดถูกเกี่ยวกับจุดหนึ่งยิ่งปราบปรามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีการย้อนกลับมากขึ้นเท่านั้นหลังจากที่เจตจำนงชั่วร้ายและพลังแห่งความมืดถูกหลอมรวมเข้ากับเปลวไฟนกฟีนิกซ์พวกเขาก็เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอย่างบ้าคลั่งข้ายังไม่ชัดเจนในรายละเอียดแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่ไม่ดีเมื่อได้ฟังคำพูดของผู้อาวุโสมู่หยานเซาเซอร์ก็ตกใจอาจารย์แค่นี้ยังแย่ไม่พอเหรอถ้าเราไม่ควบคุมเสี่ยวเถาเธอจะกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายผู้อาวุโสมู่เอียงศีรษะและชำเลืองมองเขาเขาขมวดคิ้วก่อนจะพูดว่าเจ้าก็อายุเกือบร้อยปีเหมือนกันทำไมเจ้ายังคงประหลาดใจกับสิ่งต่างๆเจ้าเก่งในด้านอื่นๆแต่บุคลิกของเจ้ามีข้อบกพร่องไม่อย่างนั้นข้าคงไม่ได้ขอให้ลินเอ๋อจำกัดอำนาจของเจ้าหยานเซาเซอร์กลายเป็นหินและตอบด้วยความเคารพใช่อาจารย์ข้าคิดผิดไปดีที่เจ้ารู้ว่าเจ้าคิดผิดผู้อาวุโสมู่กล่าวอย่างเฉยเมยเจ้าต้องใจเย็นในการจัดการกับเรื่องต่างๆเหรียญมีสองด้านเสมอใช่เปลวไฟฟีนิกซ์ของเสี่ยวเถาได้รับการปนเปื้อนและไม่สามารถระงับความชั่วร้ายภายในเหมือนอดีตได้แต่พลังแห่งความมืดสามารถกระตุ้นพลังดั้งเดิมที่สุดของเปลวไฟฟีนิกซ์ของเธอได้มิฉะนั้นเปลวไฟสีดำเหล่านี้จะมีพลังมหาศาลได้อย่างไรหยานเซาเซอร์ก็ทรงพลังเช่นกันและได้รับการฝึกฝนในระดับอัครพรหมยุทธ์นอกจากนี้เขายังใช้เวลาทั้งชีวิตในการศึกษาวิญญาณยุทธการต่อสู้หลังจากได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสมู่เขาก็เข้าใจท่านอาจารย์ท่านกำลังพูดว่านกฟีนิกซ์ไฟปีศาจของเสี่ยวเถามีวิวัฒนาการหลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ผู้อาวุโสมู่พยักหน้าและตอบว่าถูกต้องมันไม่ได้แค่พัฒนาธรรมดาแต่จะพัฒนาอย่างเต็มที่เช่นกันนอกจากความจริงที่ว่าเธอไม่สามารถควบคุมมันได้ข้ากล้าที่จะอ้างว่าเปลวไฟของเธอเป็นการดำรงอยู่ของไฟที่แข็งแกร่งที่สุดในขณะนี้กล่าวอีกนัยหนึ่งพวกมันได้สร้างธาตุไฟขั้นสูงเปลวไฟนกฟีนิกซ์ได้ก่อตัวเป็นธาตุไฟขั้นสูงตามธรรมชาติแต่รัศมีวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของเสี่ยวเถา ทำให้เปลวไฟไม่บริสุทธิ์เชื้อสายของเธอประสบปัญหานี้มาโดยตลอดการเปลี่ยนแปลงในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอได้กำเนิดพลังของสายเลือดดั้งเดิมของนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจของเธอแม้ว่ามันจะกลายเป็นนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจสีดำแต่พลังของมันก็ยังคงยอดเยี่ยมมากถ้าเสี่ยวเถาตื่นอยู่เธอสามารถต่อสู้กับราชธินานามพรหมยุทธ์ธรรมดาด้วยการฝึกฝนระดับเจ็ดวงแหวนของเธอในตอนนี้ได้ดวงตาของหยานเซาเซอร์ส่องประกายด้วยความสดใสธาตุไฟขั้นสูงมันคือธาตุไฟขั้นสูงจริงๆอย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่เสี่ยวเถาไม่สามารถควบคุมธาตุไฟขั้นสูงของเธอได้ในสภาพปัจจุบันของเธอ ผู้อาวุโสมู่ถอนหายใจพูดว่านั่นเป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าเหรียญมีสองด้านเสมอเราสามารถผนึกเธอไว้ที่นี่ได้ในตอนนี้เท่านั้นมิฉะนั้นเธออาจกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปหากเธอสูญเสียการควบคุม เมื่อการฝึกฝนของเธอถึงระดับของราชทินานามพรหมยุทธ์จะเป็นการยากที่จะปราบปรามเธออีกต่อไปการพัฒนาของวิญญาจารย์ชั่วร้ายนั้นน่ากลัวอยู่เสมอหยานเซาเซอร์พูดด้วยสีหน้ากังวลว่าแต่เราจะปล่อยเธอไปแบบนั้นไม่ได้ข้ารู้สึกถึงเปลวไฟของนกฟีนิกซ์ไฟปีศาจสีดำที่กำลังเติบโตในร่างกายของเธอจะมีวันที่เราปิดกั้นไม่ได้อีกต่อไปเมื่อถึงวันนั้นเราคงจะต้อง ผู้อาวุโสมู่ส่ายหัวและกล่าวว่าอย่าวิตกกังวลจนเกินไปยังไม่หมดหวังทั้งหมดเราไม่สามารถรีบร้อนได้ในขณะนี้หยานเซาเซอร์ตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งอาจารย์ท่านมีทางออกไหม ผู้อาวุโสมู่กระซิบบางอย่างพูดขึ้นว่าหยานเซาเซอร์พยักหน้าซ้ำๆหลังจากได้ยินคำพูดของเขาและโล่งใจมากขึ้นเราทำได้แค่ทำแบบนี้เท่านั้นเมื่อถึงเวลาข้าจะเป็นคนเลวเราไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว ผู้อาวุโสมู่กล่าวว่าเด็กคนอื่นๆใกล้กลับมาแล้วข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะสามารถปกป้องศักดิ์ศรีของโรงเรียนซือไรเคอร์ได้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอ่อนแอกว่ามากก็ตามความสำเร็จของพวกเขาเหนือจินตนาการหลังจากประสบการณ์นี้พวกเขาจะมีอะไรให้พัฒนาอีกมากสถาบันการศึกษาจะไม่ตระหนี่กับพวกเขาสำหรับสิ่งที่พวกเขาได้มีส่วนร่วมหยานเซาเซอร์ที่เราพูดคุยกันเมื่อวานหยานกลับมาและเล่าถึงกระบวนการแข่งขันทั้งหมดข้าจะบันทึกทุกอย่างลงในหนังสือประวัติศาสตร์ของโรงเรียนซือไรเคอร์และพวกเขาจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่เคยมีมาก่อนณที่เมืองชิงหลัวก็ฟื้นคืนความสงบหลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลง พิธีมอบรางวัลไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะแต่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เช่นกันแต่รางวัลมีคุณภาพสูงสุดรองชนะเลิศคือโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราออกจากเมืองชิงหลัวในวันที่สองหลังจากการแข่งขันจบลงภายใต้การดูแลของอาจารย์ของพวกเขาและกลับสู่จักรวรรดิตะวันจันทราโรงเรียนซือไหลเคอร์รอผู้อาวุโสซวนอีกหนึ่งวันนอกจากจะได้รับเหรียญทองวิญญาณแล้วพวกเขายังได้รับกระดูกวิญญาณอีกสี่ชิ้นเป็นรางวัลอีกด้วยพวกเขาได้รับกระดูกแขนซ้ายแมงป่องน้ำแข็งหยกนอกเหนือจากกระดูกวิญญาณสามชิ้นปกติจะมอบให้กับแชมเปี้ยนจักรพรรดิชิงหลัวซูเจียเว่ยต้องการเชิญผู้อาวุโสซวนให้เลือกจากคลังสมบัติของจักรพรรดิแต่เขาถูกปฏิเสธโดยผู้อาวุโสซวนในฐานะบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดจากโรงเรียนซือไดเคอร์ที่เปิดเผยตัวตนต่อภายโลกภายนอกเขาไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิชิงหลัวมากเกินไป หวังหยานเป็นตัวแทนของสถาบันการศึกษาเพื่อทำการเลือกในที่สุด เขาเข้าใจนักเรียนของเขาดีพอสมควร และการแยกแยะกระดูกวิญญาณของเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้อาวุโสสวนเช่นกัน จักรพรรดิชิงหลัวรู้สึกเหน็บแนมกับตัวเลือกสุดท้ายของเขา แต่เขาก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน มูลค่าของกระดูกวิญญาณทั้งสามชิ้นไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินอีกต่อไป ความกดดันที่เกิดจากรางวัลทัวร์นาเมนต์ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้การแข่งขันถูกจัดโดยจักรวรรดิที่แตกต่างกันทุกครั้ง ผู้เข้ารอบรองชนะเลิศทั้งหมดจะได้รับรางวัล แต่มีเพียงแชมป์เท่านั้นที่ได้รับกระดูกวิญญาณสามชิ้น และรองชนะเลิศจะได้รับกระดูกวิญญาณหนึ่งชิ้น กระดูกวิญญาณไม่มีชีวิตโดยลำพัง พวกมันสามารถแสดงพลังได้ก็ต่อเมื่อถูกดูดซับเท่านั้น นั่นคือเหตุผลที่จักรวรรดิและสำนักมักจะมอบกระดูกวิญญาณให้กับผู้สืบทอดที่โดดเด่นโดยตรง ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างกระดูกวิญญาณและวงแหวนวิญญาณคือ กระดูกวิญญาณยังคงอยู่หลังจากวิญญาจารย์เสียชีวิต แต่วงแหวนวิญญาณจะหายไป วิญญาจารย์อยู่มาหลายหมื่นปีแล้ว แม้ว่ากระดูกวิญญาณจะสามารถสะสมได้ แต่ก็มีจำนวนน้อยมากกว่าวิญญาจารย์ที่สำคัญกว่านั้น โลกของวิญญาจารย์ได้ค่อยๆ พัฒนาวิธีการสังเคราะห์กระดูกวิญญาณผ่านการวิจัย นี่เป็นเพราะความต้องการของกระดูกวิญญาณที่เพิ่มขึ้น ถ้าไม่ใช่เพื่อการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเครื่องมือวิญญาณและความขัดแย้งระหว่างทวีปตะวันจันทราและทวีปโต้หลัว การวิจัยขั้นสูงสุดในทวีปโต้หลัวคงจะเป็นการสังเคราะห์กระดูกวิญญาณ การสังเคราะห์กระดูกวิญญาณที่เรียกหมายถึงการรวมกระดูกวิญญาณที่เกี่ยวข้อง สองสาม ชิ้น โดยใช้วิธีการพิเศษ สิ่งนี้จะสร้างกระดูกวิญญาณใหม่เอี่ยม กระดูกวิญญาณที่สังเคราะห์ขึ้นมามีแนวโน้มว่าจะมีพลังมากกว่า แต่พวกมันจะได้รับความเสียหายครึ่งหนึ่งของกรณีทั้งหมดเช่นกัน มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าสังเคราะห์กระดูกวิญญาณ เพราะว่ากระดูกวิญญาณมีค่าเพียงใด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ